การเรียนใหม่ อันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆที่
อืม ครับ
อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วย
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิดแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะครับเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะ
โอ้โห ครับผมคุณเสียหน่อยครับ
ครับ
เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจมากครับเสียหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยนะครับหมอลำเพชรลำเพลินไอ้ไส้นะครับเข้ามานะครับเอาขอบคุณทุกคนซึ่งวันเกิดปีนี้เบิร์ดเราบอกของขวัญพ่อนุ่นไม่บีโอ้ได้แล้วได้แล้วอ่ะพ่อโจกับบ่มียังไรเดี๋ยวหนังออกจังเอานะเออแต่ว่ามื่อนี้พ่อยังไรดอกพ่อให้จักแสนหนึ่งเด้อ
โอ
เออเดี๋ยวพ่อโจ
เออครับ
เดี๋ยวอีพ่อโอนให้แสนหนึ่ง
ครับผม
เออเดี๋ยวหนังออกเข้าปังปังอีกจังวากันอีกเนาะ
เออ
ครับไป
ครับมา
เพราะผมก็จะเดินทางลงกทมเลยนะครับพอวันที่สิบห้านะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ไปมืออื่นนี่นะครับตื่นขึ้นกับไปเมืองงานต่อเตรียมงานวันรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ไคอ้อที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่สิบห้า
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะครับฝากแฟนๆด้วยครับเด้อ
ครับ
นอกเหนือก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็เสียงปรบมือนั่นก็คือบัตรนะครับบัตรที่จะเข้าชมภาพยนตร์ขอพลังจากทุกๆคนก็แล้วกันผลักดันให้ค่ายอ้อหนังว่าระใหญ่ของคนอีสานบ้านเฮาซอยผลักดันกันนะครับให้หนังค่ายอ้อโด่งดังและหนังเรื่องนี้เป็นมรดกอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดินอีกอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือค่ายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับ
ครับ โอ้
อ่ะพี่หลากล่าวคำบรรยายในใจจังน้อยก่อนเนาะก่อนพอสิไปกรุงเทพเอา
อ่า
เอาลงเทปติบัดนี้
กะ หนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนูในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเด้อค่ะที่มาร่วมอวยพรให้หนู ขอบคุณระยะเวลาที่ ผ่านมาเกือบสิสามปีเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับและก็การสนับสนุนครอบครัวหลายอย่างดี ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกผู้ที่อยู่เบื้องหลัง support หลายอยู่ตลอด ขอบคุณพ่อโจแม่นุชและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสดีๆให้หนูนะคะเฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้ หนูมีทุกมื้อนี้ได้ก็ญ้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนและก็ผลักดันหนูมาอยู่ตลอดบ่ว่าหนูสิพ้อดราม่าอิหยังอิหยังสิเข้ามาทับถมหนูหนักส่ำใดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจและก็คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด หนูก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจเด็กน้อยคนนี้อีหลีเด้อค่ะ จากที่หนูบ่เคยมีอิหยังอะ ทุกมื้อนี้หนูมีหนูมีอยู่มีกินได้ก็ญ้อนพ่อและก็แม่ที่มอบโอกาสดีๆให้หนู หนูสัญญาค่ะว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดหนูก็สิอดเอา
ช่วง
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เธอหน่อยครับ อ่า หมอนหมอนอิงอ่ายื่นทิชชู่ให้ให้หนูหน่อย อ่าโอเคเอามาอาลูอ่ะจอจอที่อีสุ ครับผมอ่าโอเค เอ่อซับน้ำตาแล้วก็พูดต่อลูกพูดต่อนะ
เอามันจบเลยแม่ลูกเว่าแล้วเลยนั่นแม่
จบแล้วสมบอก
เออสิให้ว่าเอวังก็มีด้วยประการฉนี้สติหลวงพ่อเลย
มันพอเป็นพระเจ้ากระไดอ่าลูกหลานเบาต่อแล้วสักสองสามคำก็ได้
หนูบ่อยากหัวไห้นะเว้ยนี่หนูแต่งหน้ามางามว่าซั่น
เอาอีกทางหน่อยแม่ทัพมาคราวนี้ แม่
เออ อ่า แม่ทัพ
แม่ทัพดอกเหมยมาแล้วพร้อมพี่แสนสถาน
เออ เดี๋ยว
น้องสาวนะครับนี่
ครับผม
โอ้มารวมอวยพร
ดูดูดีๆนะโจมันใช่แม่ทัพจริงหรือเปล่านะ สังคมกำลังเบียดเบียนอยู่สรุปแล้วเป็นแม่ทัพจริงๆไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะ อืม อ่า
Happy Birthday น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ามีมนจากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณ ทุกๆแรงใจด้วยที่ มีให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิงมีความสุขมากๆ ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ลูกนะ
โอเค
ครับฝากสนับสนุนแม่ทัพดอกเหมยนำไปแสดงหนังค่ายอ้อบ่เอาคาตูจักบาทตอนนั้นยังไม่ได้ดังเลยพ่อไปถือ
เขา
ค่ายอ้อเด้
เขาเขาไม่เอาค่าตัวเลยใช่ไหม
ไม่ค่าตัวสักบาทเลยครับทั้งพี่แสนสถาน
หรือหรือว่าเขาจะเอาตอนที่หนังเข้าโรงเสร็จหรือเปล่าหรือเขาถามดูนะ
เออได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เออนั่นเห็นไหมล่ะ
พ่อไปถือค่ายอ้อบาทเดียวเป้าหัวประท่านห่างเป้าหัวให้บาทเดียวดังเลย
อือหือ
นะครับสุดยอดดีใจกับน้องนิสัยดีน่ารักมาก
ทะลุเลย ใช่ฮะ
แล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากเห็นอยู่ครับอีกสิ่งหนึ่ง ผมอยากอยากให้แฟนๆสานฝัน ผมอีกเนี่ยก็